ปอบอาถรรพ์ เวทมนต์เขมร ปราณี สาวโสดปากร้าย ผู้ที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวไม่ยอมคน เธอมักจะด่ากราด ไม่สนหน้าอินหน้าพรหม ไม่เว้นแม้กระทั่งพี่ป้าน้าอา หรือคนบ้านใกล้เรือนเคียง ที่บังเอิญเอ่ยคำทักทาย หรือชวนพูดคุยในเรื่องราวที่ไม่ถูกหู จนชาวบ้านหลายคนต่างเอือมละอา หลีกเลี่ยงที่จะทักทาย แต่ก็ยังมีบางคน ที่สงสารยายหวานผู้เป็นแม่ที่แก่ชรา เวียนกันเอาผักเอาปลามาแบ่งปันให้กินไม่ได้ขาด นี่ปราณีเอ้ย เอ็งพูดจาดีๆหน่อยไม่ได้หรือไง เที่ยวพูดตะคอกตะโกนด่าไปทั่ว เดี๋ยวสักวันเอ็งจะโดนตบปากไม่รู้ตัว หากพวกเขาทนไม่ไหวน่ะ ยายหวานเอ่ยตักเตือนอย่างเหลืออด เมื่อเห็นลูกสาวตะโกนเอ็ดอึงใส่ตาเฟื่อง เพียงเพราะชายเพื่อนบ้านมาขอใบกระเพรา โอ้ย ฉันไม่กลัวหรอก ตบมาก็ตบกลับไม่โกงอยู่แล้ว อีกอย่าง แกก็สมควรโดนด่าไหมล่ะ มือเท้าเรี่ยวแรงก็มี ทำไมไม่ปลูกกินเองแล้ว อ้าว แล้วทีตาเฟื่องแบ่งปลาแบ่งผักมาให้กินล่ะ เองไม่คิดถึงบ้างเหรอ เพื่อนบ้านใกล้เคียง แบ่งปันกันมันจะเป็นอะไร แล้วอีกอย่างใบกะเพราน่ะ ยิ่งหักยิ่งเด็ดไปกิน มันก็ยิ่งแตกใบ เองอย่าเยอะข้าขอร้องละ ทุกวันนี้ก็มีแต่เพื่อนบ้านคอยช่วยเหลือ ถ้าไม่มีพวกเขา เราจะทำยังไง ยายหวานพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเหนื่อยหน่าย เพราะหลังจากสามีคู่ทุกข์คู่ยาก ตายจากไปเมื่อ2 ปีก่อน แกก็อยู่กันแค่2 คนกับปราณี ส่วนลูกชายคนโต ก็ต้องหอบลูกหอบเมีย ออกไปสร้างรกรากต่างถิ่น เพราะทนปากปราณีที่กรนด่าพี่สะใภ้ทุกวันไม่ไหว แต่แล้วเรื่องราวที่ยายหวานไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆปราณีก็เปลี่ยนจากคนอารมณ์ร้อน กลายเป็นหุบปากนิ่งเงียบ เรียกว่าถามคำก็ตอบคำ มิหนำซ้ำ วันๆยังเอาแต่เดินท่อมๆ อย่างไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ไปตามถนนรอบหมู่บ้าน โดยไม่สนว่าฝนจะตก หรือแดดจะร้อน เดินไปไหนมาล่ะ ปราณี ทิดโย่งเพื่อนบ้านที่เห็นเธอเดินผ่านมาเอ่ยถาม เหมือนเป็นการหยั่งเชิง เดินเที่ยวจ้า ปราณีหันมาตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ในขณะที่เท้ายังคงก้าวเดินต่อไป ด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ อุ๊ย พูดรู้เรื่องด้วย คนบ้าอะไรวะ จะตอบตรงคำถาม วันเพ็ญเมียทิดโย่ง เอ่ยขึ้นอย่างแปลกใจ ขณะหันมองตามหลัง ร่างที่ผอมโทรมดำเกรียม เพราะถูกเผาจากแสงแดดที่ร้อนระอุในช่วงกลางวัน และจากนั้นไม่นาน กระแสข่าวเล่าลือ โจษจันด้วยความงุนงงสงสัย เกี่ยวกับอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นกับปราณี ก็ดังกระฉ่อนจนรู้ทั่วกันทั้งหมู่บ้าน นี่ยายหวาน ข้าว่ามันแปลกๆนะ ลองพาปราณีไปหาหมอผีรักษาดูไหม ตาเฟื่องที่บ้านอยู่ไม่ห่างกันนัก เอ่ยแนะนำ เมื่อเห็นหญิงชรานั่งซึมอยู่หน้าบ้าน ฉันให้ทิดโยงพาไปหาตาหนวยหมอผีที่อยู่หมู่บ้านฝั่งกะโน้นมาแล้ว อ้าวเหรอ แล้วหมอผีว่ายังไงล่ะ เขาว่าปราณีมันถูกคนทำของใส่ และจากที่หมอผีหน่วยนั่งทางใน ร่ายเวทมนต์ตรวจดูแล้ว ปรากฏว่ามันเป็นคุณไสยของเขมร ซึ่งมันร้ายกาจและยากที่จะถอนออก มันมีอยู่ทางเดียวที่จะช่วยปราณีได้ก็คือ ต้องให้คนที่ปล่อยของใส่มัน ไปหาหมอผีคนเดิม แล้วทำพิธีแก้ให้ อ้าว แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไง ว่าใครเป็นคนทำน่ะ ก็นี่แหละ มันคือปัญหา ตอนนี้ฉันก็ทำได้แค่อ้อนวอนสุ่มๆไปตามเพื่อนบ้าน เพราะอาจจะเป็นใครสักคนที่ถูกปราณีตะคอกกล่นด่า แล้วโมโหอาฆาต เลยทำของใส่ ว่าขออย่าได้ถือโทษโกรธมันเลย นึกว่าเห็นกับฉันที่แก่ชรามากแล้ว ยายหวานเอ่ยเสียงเศร้าสร้อย เอาเถอะเอาเถอะ ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวฉันให้ลูกชายช่วยกระจายข่าวบอกกล่าวอีกแรง เจ้าโตมันมีเพื่อนเยอะ ตาเฟื่องขันอาสาช่วยอย่างเต็มใจ แต่แล้วเรื่องราวก็ดูแย่ขึ้นไปอีกเมื่อปราณีเกิดตั้งท้องโดยไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำนี่ปราณีเอ้ย เวรกรรมอะไรเนาะเวลาถามเรื่องอื่นๆตอบรู้เรื่องหมด แต่พอถามหาชายชั่ว ที่ทำได้แม้กระทั่งคนบ้า กลับนิ่งเฉยไม่ตอบซะอย่างนั้น ยายหวานพูดกับลูกสาวด้วยเสียงสั่นเครือ หมดหนทางค้นหาความจริง เพราะสมัยก่อนวิวัฒนาการที่จะหาตัวคนร้ายไม่ได้ล้ำลึกเหมือนสมัยนี้ ดังนั้นสองแม่ลูกจึงต้องก้มหน้ารับชะตากรรมและรอวันที่เด็กจะเกิดมาโดยไม่มีพ่ออย่างหดหู่ แต่แล้ว เรื่องที่น่าแปลกใจ จนไม่สามารถอธิบายเหตุผลได้ก็เกิดขึ้นเมื่อปราณีให้กำเนิดเด็กชายตัวน้อยที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ออกมาได้เพียงไม่ถึง3 วัน สติที่ขาดหายกลายเป็นคนบ้าบอก็กลับคืนมาเป็นคนปกติซะเฉยๆนี่แม่เอาลูกใครมาเลี้ยงเนี่ย หรือว่าทิดปราดมีลูกใหม่อีกคนนึงแล้ว ปราณีเอ่ยถามผู้เป็นแม่ ด้วยสีหน้างุนงง เมื่อเห็นเด็กทารกนอนร้องไห้จ้าอยู่ข้างๆปราณี นี่เองหายเป็นปกติแล้วเหรอ ยายหวานเอ่ยถามเสียงละล่ำละลักอย่างดีใจสุดขีดเมื่อเห็นสายตาของลูกสาวไม่เหม่อลอยเหมือนก่อน ฉันก็ไม่ได้ป่วยไข้นี่นะ ปราณีตอบในขณะที่มองหน้าแม่ทีมองหน้าเด็กน้อยทีด้วยความงุนงงสงสัย ซึ่งยายหวานก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้หญิงสาวฟังอย่างละเอียด ในตอนแรกปราณีก็ไม่เชื่อแต่จากหลักฐานของวันเดือนปีในปฏิทินที่เคลื่อนคล้อยผ่านมานานประกอบกับสรีระที่เปลี่ยนไปของเจ้าหล่อนมันจึงทำให้ปราณีต้องเชื่อโดยปริยาย นี่คงเป็นเพราะคนที่ทำของใส่เขาเมตตาไว้ชีวิตเองแน่ๆเลย จึงแก้อาถรรพ์อาคมเขมรให้ ถึงแม้จะต้องเลี้ยงลูกตามลำพังก็เถอะ ยังไงก็ดีกว่าเป็นบ้าเป็นบอไป ว่าแต่ต่อแต่นี้เองอย่าเที่ยวด่าใครไปทั่วอีกล่ะ ยายหวานเอ่ยบอกลูกสาวเสียงนุ่มนวล จ้าแม่ ฉันเข็ดแล้ว ปราณีตอบผู้เป็นแม่ และจากนั้นเป็นต้นมา ปราณีก็ไม่เคยตะคอกด่า หรือแม้แต่พูดเสียงดังแม้สักครั้งเดียว เธอตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงลูกชายคนเดียวเรื่อยมา แต่ทว่า เมื่อเวลาผ่านไปได้ราวๆ20 ปี เรื่องเลวร้ายที่ทุกคนคิดว่ามันจบลงไปแล้ว กลับเกิดขึ้นโดยไม่คาดฝันอีกครั้ง และคราวนี้ดูมันจะหนักหนาสาหัสกว่าครั้งที่แล้วหลายเท่า เพราะเป็ดไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ ล้มตายเป็นว่าเล่นทำเอาชาวบ้านถึงกับตื่นตระหนกตกใจ และหวาดกลัว ด้วยเพราะไม่เคยเกิดเรื่องแบบนี้มาก่อน พ่อ นี่มันไม่ไหวแล้วนะ วันนี้เป็ดบ้านเราถูกกัดถึงจนแหลกเละหมดเล้าเลย ถ้าขืนปล่อยไว้เนิ่นนาน ไม่ช้า ทั้งไก่ทั้งควายคงถูกไล่ล่าฆ่าตายหมดแน่ เจ้าหนุ่ย หลานตาเฟื่องที่เสียชีวิตไปด้วยโรคชราเมื่อ2 ปีก่อน เอ่ยขึ้นกับทิดโตผู้เป็นพ่อด้วยความร้อนใจ เฮ้อ พ่อก็ไม่รู้จะทำยังไงดี อุตส่าห์ทำประตูเล้าใหม่ จนแข็งแรงแล้ว ก็ยังป้องกันมันไม่อยู่ แต่ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือ ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงโครมครามบ้างเลย เพราะกว่าประตูจะพัง มันน่าจะมีเสียงถีบเสียงทุบดังลั่น จนเราตื่นสิ แต่นี่อะไร เรากลับพากันหลับไหล เหมือนถูกมนต์สะกดยังไงอย่างนั้น เออ ใช่ใช่ ฉันก็หลับเป็นตายเหมือนกัน ตื่นอีกทีก็รุ่งเช้าซะแล้ว ไม่ได้การละ งั้นเดี๋ยวพ่อขอไปปรึกษาผู้ใหญ่สังวรก่อนแล้วกัน แหม นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนตอนพ่อหนุ่มๆนะ เรื่องแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาเลย ทิดโตพูดบอกลูกชาย แล้วรีบลงเรือนจ้ำอ้าวไปหาผู้ใหญ่สังวรทันที นี่ข้าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอายังไงดี เพราะเมื่อวานไก่บ้านยายแป้นก็เพิ่งถูกกระชากดึงถึงล้มตายกระจายเกลื่อนเล้า ตอนแรกข้าก็คิดว่ามันน่าจะเป็นเสือหิวโซ ที่หลงเข้ามาหากินเหยื่อ แต่ทว่า พอข้าเข้าไปสำรวจตรวจดูรอบๆบริเวณจนถี่ถ้วน มันกลับไม่ใช่อย่างที่คิด เพราะไม่ว่าจะในเล้าหรือบริเวณนอกเล้า ไม่ได้มีรอยเท้าของสัตว์ใหญ่ทิ้งไว้ แม้แต่รอยเดียว มีก็แต่รอยเท้าคนที่เดินเหยียบย่ำอยู่เต็มไปหมด ผู้ใหญ่สังวรบอกทิดโต ด้วยสีหน้าที่เป็นกังวลอย่างหนัก เมื่อรู้ว่าบ้านทิดโต เพิ่งถูกฆาตกรปริศนา เข้ามาฆ่าล้างบางเป็ดทั้งเล้า ผู้ใหญ่ลองไปปรึกษาหมอผีนวยหรือยัง เผื่อแกช่วยได้ โอ้ย หมอผีตะนวยน่ะเหรอ แกตายไปตั้งแต่2 ปีก่อนนู่นแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าลองไปถามพรานจ่อยดู เผื่อแกจะพอมีลู่ทาง หรือคำแนะนำดีๆบ้าง อ้าว ไหนใครว่าพรานจ่อยเข้าป่าไปล่าสัตว์นี่ แกกลับมาแล้วเหรอ ป่านี้คงกลับมาแล้วแหละมั้ง เพราะตอนที่ข้าไปเมื่อวาน เมียพรานจ่อยบอกว่าน่าจะกลับวันนี้ เอาละ เดี๋ยวทิดโตก็กลับไปรอฟังข่าวที่บ้านก่อนแล้วกัน ถ้ามีอะไรคืบหน้า ข้าจะไปบอกกล่าวแจ้งเรื่องราวให้รู้อีกที และหลังจากทิดโตกลับไปแล้ว ผู้ใหญ่สังวรก็รีบลงเรือน แล้วก้าวเดินมุ่งหน้าไปบ้านพรานจ่อยทันที และไม่นานนัก ผู้ใหญ่สังวรก็เดินมาถึงบ้านพรานจ่อย ที่ปลูกอยู่ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ร่มครึ้ม และก็เหมือนเป็นความโชคดี ที่ไม่ต้องตะโกนเรียกให้เสียเวลา เพราะทันทีที่ผู้ใหญ่ก้าวพ้นแนวพุ่มไม้หนาแน่น ที่เป็นเสมือนขอบรั้วกำแพงกั้น ก็เห็นพรานจ่อยกำลังนั่งสนทนากับใครบางคน ที่ไม่คุ้นหน้าอยู่บนแคร่ใต้ต้นหูกวางข้างบ้าน อ้าวผู้ใหญ่ มามา เข้ามานั่งกินน้ำกินท่าก่อน แล้วถ้าข้าเดาไม่ผิด ข้าคิดว่าผู้ใหญ่ตั้งใจมาหาข้าใช่ไหม พรานจ่อยเอ่ยถามทันทีที่เหลือบไปเห็นผู้ใหญ่ ใช่ ข้าตั้งใจมาหาพรานนี่แหละ ว่าจะมาปรึกษาอะไรสักหน่อย แต่ตอนนี้ดูเหมือนพรานจะมีแขก เอาไว้ตอนบ่ายข้าจะมาใหม่แล้วกัน โอ้ย จะมาบ่งมาบ่ายทำไม ผู้ใหญ่เข้ามานั่งพูดคุยได้เลย เพราะพรานอินเยงไม่ใช่แขกเหรื่อที่ไหน แกเป็นเพื่อนพรานของข้า ที่มาจากแถบถิ่นเขมรนู่น ซึ่งข้าก็พอจะเดาออก ว่าผู้ใหญ่จะมาปรึกษาเรื่องอะไร เพราะเมื่อคืนนางสำลีเมียค่ะ มันเล่าเรื่องตื่นระทึกที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านให้ฟังบ้างแล้ว ดังนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องดี ถ้าพรานอินเยงที่เก่งเรื่องคาถาอาคมจะเข้ามาช่วยอีกคนน่ะ โห สุดยอด ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลย ผู้ใหญ่อุทานขึ้นมาอย่างดีใจ เมื่อรู้ว่าพรานอินเยงมีวิชาอาคมฝั่งเขมรที่ขึ้นชื่อเรื่องความเข้มขลังเก่งกาจ และจากคำบอกเล่าทั้งหมดของผู้ใหญ่สังวร มันก็ยังไม่สามารถทำให้พรานอินเยง ฟันธงได้ว่าไอ้ฆาตกรที่เข้ามาอาละวาดเป็นตัวอะไรกันแน่ ประกอบกับซากเป็ดไก่ที่พอจะเป็นหลักฐานได้ ก็ถูกชาวบ้านพากันเอาไปเผาทำลายทิ้งจนหมด ตอนนี้ข้าบอกไม่ได้จริงๆว่ามันเป็นอสุรกายชนิดไหน แต่ที่แน่ๆไม่ใช่สัตว์ดุร้าย ไม่ใช่สัตว์ใหญ่ แล้วก็ไม่ใช่เสือสมิงแน่นอน งั้นเอาอย่างนี้นะ เดี๋ยวคืนนี้ข้าจะทำพิธีเรียกมันมาหา จะได้ไม่ต้องวุ่นวายหาเหยื่อให้เสียเวลาเสียพลังงาน เอามันดื้อๆนี่แหละ ซึ่งข้าก็คิดว่าไอ้ฆาตกรยามวิกาลตัวนี้ มันน่าจะมีอาคมพอตัว ไม่เช่นนั้น ชาวบ้านคงไม่หลับเป็นตาย เวลามันเข้าไปล่าเป็ดไก่ในเล้าหรอก แล้วอีกอย่างข้าขอให้ผู้ใหญ่ แล้วก็พรานจอยอยู่ที่นี่ ห้ามออกไปไหนเด็ดขาด จนกว่าข้าจะจัดการมันสำเร็จ และเพื่อความมั่นใจว่าเรื่องที่เราพูดคุยกัน มันจะไม่แพร่งพรายสู่หูคนอื่นๆ เพราะเรา ยังไม่รู้ว่ามันเป็นใคร หลังจากพรานอินเยงพูดจบ ทั้งผู้ใหญ่และพรานจ่อยก็พยักหน้ารับคำอย่างเต็มใจ และแล้ว เวลามืดค่ำ ที่ผู้ใหญ่เฝ้ารอด้วยใจระทึก ก็คืบคลานเข้ามาถึง พรานอินเยงไม่รอช้า รีบพาสองหนุ่มใหญ่ มานั่งปักหลักตรงลานหญ้าข้างบ้าน ที่แกเลือกให้เป็นสนามรบในคืนนี้ทันที หลังจากที่เสร็จสิ้นจากอาหารมื้อค่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผู้ใหญ่ ก็ดูหวั่นใจไม่ใช่น้อย เพราะไม่เห็นพรานอินเยง จะทำอะไรให้ดูปลอดภัยเลย ไม่แม้แต่จะห้อมล้อมสายสิญจน์ ไม่ลงอักขระเลขยันต์ไม่มีธูปเทียน หรือเครื่องเซ่นไหว้สักอย่าง มีแต่เสื่อเก่าๆ ที่พรานจ่อยเอามาปูรองนั่งเท่านั้น นี่พรานจ่อย แน่ใจนะว่าพรุ่งนี้เรายังมีชีวิตอยู่น่ะ ผู้ใหญ่ ยื่นหน้าไปกระซิบถามข้างหูพรานจ่อยอย่างมีกังวล แต่พรานจ่อยก็ได้แต่ยิ้มไม่ตอบคำถามสักคำ ดังนั้น ผู้ใหญ่จึงจำใจต้องนั่งนิ่งเงียบ ด้วยใจจดจ่อ เวลาค่อยๆเคลื่อนผ่านไปพร้อมๆกับพระจันทร์เสี้ยว ที่ห้อยย้อยคล้อยต่ำลงเรื่อยๆ สายลมยามดึกพัดโชยเบาบ้างแรงบ้างอยู่เป็นระยะ แต่มันน่าแปลกที่ความเย็นสบายและบรรยากาศอันเงียบสงัดของเวลาดึกดื่นไม่ได้ทำให้คนทั้งสามรู้สึกง่วงเหงาหาวนอนแม้แต่น้อย มีหนำซ้ำทุกคนยังคงกระปรี้กระเป๋าเหมือนเพิ่งดื่มกินกาแฟสุดเข้มข้นไปก็ไม่ปาน แต่แล้วผู้ใหญ่สังวรก็ต้องสะดุ้งโหยงเมื่อจู่ๆนกแสกตัวดำที่ไม่รู้ว่าบินมาจากทิศทางไหนส่งเสียงแหกปากร้องจนแสบหูพร้อมกับโผบินแหวกความมืดโฉบลงต่ำ จนรู้สึกได้ถึงแรงลมพัดวูบจากการกระพือปีกและเพียงพริบตาเดียวมันก็บินหายลับไปกับฉากดำสนิทของยามราตรี ผู้ใหญ่สังวร ถึงกับขยับเข้าไปติดชิดพรานจ่อยด้วยความลืมตัว ในขณะที่ตวัดสายตามองไปรอบๆอย่างหวาดระแวง แต่แล้วผู้ใหญ่ที่ไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัวอย่างนี้มาก่อนก็ถึงกับเบิกตาโพลงขนหัวลุกชูชันเมื่อเห็นเงาร่างดำทะมึนทะยานเข้ามาหาจนอยู่ในระยะประชิดแค่มือเอื้อม เฮ้ยไอ้โทน นั่นมันไอ้โทนลูกนางปราณีนี่นา ผู้ใหญ่ตะโกนลั่นเมื่อเห็นอย่างถนัดชัดเจนและแน่ใจว่ามองไม่ผิดเพี้ยนแน่แม้อยู่ในความสลัวลางก็ตาม เฮ้ย นี่มันทายาทอสูรร้าย ที่เกิดจากการโดนของเขมร แล้วถอนออกไม่หมดนี่นา ตายละว่า มันฝังร่างแฝงตัวรอเวลาเติบโตจนแข็งแกร่งกลายเป็นปอบอาคมไปแล้ว พลานอินเยงพึมพำอย่างกังวลใจ แล้วเองพอมีทางเอามันลงไหมวะ พรานจ่อยกระซิบถามเพื่อนพรานเร็วเปลือ ต้องลอง ไม่สู้ก็ตายถอยไม่ได้แล้ว โอ้ยทำอะไรก็รีบทำอย่ามัวแต่คุยกัน มันจะเข้ามาฟักไส้ข้าแล้ว ผู้ใหญ่ร้องลั่นพร้อมกับกระเถิบถอยกลูดจนเกือบหลุดออกจากเสื่อและทันทีที่พรานจอยหันมาเห็นแกต้องรีบฉุดดึงรั้งผู้ใหญ่ไว้สุดแรง กระเถิบกลับเข้ามาในเสื่อเร็ว เดี๋ยวได้กลายเป็นเหยื่อมันจริงๆหรอก ผู้ใหญ่ที่พอมีสติอยู่บ้าง รีบขยับกลับเข้ามานั่งตัวรีบอยู่ในเสื่อเหมือนเดิม แต่สายตายังคงจับจ้องร่างดำทะมึน ที่พยายามกางเล็บยืดยาวแหลมคม ตะกุยตะกายกลางอากาศ หวังข่วนกระชากพวกเขาให้เนื้อหนังขาดกระจุย แต่ทว่ายังไม่ทันที่ไอ้ปอบทายาทอสูรจะได้ลองลิ้มชิมรสเนื้อคน มันก็ต้องแหกปากร้องลั่นอย่างเจ็บปวด เมื่อจู่ๆนกแสกที่บินหายลับไปก่อนหน้านี้ พุ่งทะยานกลับมาด้วยความรวดเร็วและดุดัน พร้อมกับใช้จะงอยปาก และเล็บที่แหลมคม กว่านกแสกปกติจะมี โฉบจิกตีเข้ากลางหัวของไอ้ปอบอาคม จนเลือดและมันสมองพุ่งกระฉูดเหม็นคลุ้ง แต่ดูเหมือนไอ้ปอบอาถรรพ์มันจะไม่ยอมง่ายๆ แม้ร่างกายจะเริ่มหมดแรง ทรุดหวบลงกับพื้นก็ตาม ไอ้โทน ทายาทอสูร มันทำปากขมุบขมิบ เหมือนพยายามร่ายคาถาอะไรสักอย่างอยู่หลายครั้ง แต่มันก็ไม่เป็นผล และเพียงชั่วอึดใจต่อมา ไอ้โทน ลูกปลาณี ที่กลายเป็นปอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็สิ้นลมไปในที่สุด แหม จะร่ายคาถาสะกดจิตให้ทุกคนหลับเหรอ มันช้าไป เพราะข้าเสกคาถาใส่ข้าวให้พวกเขากิน จนฝังเข้าไปในเส้นเลือดแล้ว พรานอินเยงพูดขึ้น หลังจากทุกอย่างสงบลง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ข้าถึงไม่ได้รู้สึกง่วงเลย แล้วนี่ปราณีมันจะเป็นยังไงบ้างนะ แล้วใครที่ใจร้ายทำของใส่นางได้ ข้าละอยากรู้จริงๆ ผู้ใหญ่อย่าอยากรู้เลย เวรใดใครก่อ เดี๋ยวเขาก็จะได้รับผลกรรมเอง พรานอินเยงกล่าว และหลังจากฟ้าเปิด ผู้ใหญ่ก็ไปบ้านปราณี หวังแจ้งข่าวร้ายให้นางรู้ แต่ทว่าเขากลับเจอแต่ร่างไร้วิญญาณ ในสภาพถูกกัดกินจนไม่เหลือชิ้นดี ดังนั้น ภาระในการจัดงานศพทั้งสองแม่ลูก จึงตกเป็นของผู้ใหญ่และชาวบ้านทุกคน ที่ต่างก็เต็มใจช่วย โดยที่ทิดโต อาสาบวชหน้าไฟให้ และไม่ยอมสึก จวบจนสิ้นลมอย่างทุกข์ทรมานในอีก10 ปีต่อมา และนี่คือเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัว ที่พวกเราตั้งใจเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ